ตั้งแต่ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.สร้างข่าวเรื่องขบวนการล้มเจ้าออกมาหลายคนถูกนำไปเชื่อมโยงแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหนึ่งในนั้นมีพลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานพรรคเพื่อไทยรวมอยู่ด้วยเพียงแค่พลเอกชวลิตจะขอพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมให้กับพี่น้องชาวไทยยุติความขัดแย้งด้วยความหวังดีกับประเทศชาติแต่กลับถูกกล่าวหาอย่างร้ายแรงว่าเป็นหัวหน้าขบวนการล้มล้างสถาบัน ย้อนกลับไปถึงประวัติของพลเอกชวลิตที่มุ่งมั่นเดินเข้าสู่วงการทหารจากการเรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จากนั้นเรียนต่อที่โรงเรียนสื่อสารกองทัพบกฟอร์ตบอร์นมัธประเทศสหรัฐอเมริกา โรงเรียนทหารสื่อสารประเทศไทยหลักสูตรผู้บังคับกองพัน โรงเรียนเสนาธิการทหารบกประเทศไทยและโรงเรียนเสนาธิการทหารบกสหรัฐอเมริกาหลักสูตรเสนาธิการกิจ พลเอกชวลิตรับราชการทหารเหล่าสื่อสารเป็นคนแรกๆเคยเป็นผู้บัญชาการทหารบกลำดับที่ ยี่สิบห้า และผู้บัญชาการทหารสูงสุดและยังได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีซึ่งน้อยคนนักที่จะได้รับ รวมทั้งได้เข้าสู่พิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาซึ่งเป็นเกียรติยศที่พลเอกชวลิตปลาบปลื้มเป็นที่สุดในชีวิต พิเคราะห์จากประวัติคนที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นทหารรับใช้ชาตินั้นก็จะต้องได้รับการปลูกฝังเป็นอย่างดีในเรื่องการรักชาติศาสตร์กษัตริย์ยิ่งชีวิต แล้วคนอย่างพลเอกชวลิตที่เป็นทหารทำหน้าที่ระดับสูงมาหลายตำแหน่งจนได้สมญาขงเบ้งแห่งกองทัพบกและรับผิดชอบต่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองตลอดเวลาที่รับราชการนั้น จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะมีแนวคิดล้มล้างสถาบัน ได้ทีจนดูเหมือนเป็นการรอจังหวะรับรุกกันกับนายเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทยแจกซีดีที่อ้างว่าเป็นคำปราศัยของพลเอกชวลิตที่มีแนวทางล้มล้างสถาบัน แต่ก็เป็นเพียงการฉวยโอกาสชุลมุนผสมโรงเพราะความเป็นจริงคำปราศัยของพลเอกชวลิตในงานรำลึกวีรชนปฏิวัติณอนุสรณ์สถานภูดานยาวณอุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัวจังหวัดมุกดาหารฉบับเต็มนั้น นายชวลิตวิชยสุทธิ์สสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยคนสนิทพลเอกชวลิตนำคณะกรรมการจัดงานมาชี้แจง ไม่เพียงแต่ซีดียังมีหนังสือที่เขียนโดยพลเอกชวลิตที่ชื่อว่าความจงรักภักดีการสร้างความสามัคคีแห่งชาติทหารกับการเมือง เพื่อเป็นการยืนยันว่าพลเอกชวลิตไม่มีแนวคิดล้มล้างสถาบันตามการวิเคราะห์ของสอชและนายเนวิน และยังยืนยันได้จากนายอุทัยวงศ์ตรีคณะกรรมการจัดงานและผู้เข้าร่วมงานอีกหลายคนที่ได้ฟังถ้อยคำปราศัยจากหู เรื่องการล้มเจ้าที่รัฐบาลพยายามสร้างข่าวกุข่าวบิดเบือนข้อมูลข่าวสารหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ก็เพราะรัฐบาลรู้ดีว่าแผนนี้ใช้ทำลายฝ่ายตรงข้ามได้จากประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ผ่านมา เพราะคนที่ถูกเชื่อมโยงจะถูกตราหน้าโดยทันทีแน่นอนผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ไม่มีเจตนาเป็นเช่นนั้นจะต้องออกมาชี้แจงเพื่อไม่ให้สังคมเข้าใจผิด พลเอกชวลิตออกแถลงการชี้แจงโดยสรุปว่า ด้วยความเคารพต่อข้อคิดเห็นของทุกฝ่ายคำแถลงฉบับนี้กระผมมิได้กระทำในฐานะนักการเมืองเพื่อตอบโต้หรือแสวงหาประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองที่สังกัดแต่ประการใด ซึ่งเรื่องทางการเมืองยังมีอีกมากแต่จะไม่ขอนำมากล่าวไว้ณที่นี้ด้วยความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองในฐานะส่วนตัวกระผมได้ทำงานด้านความมั่นคงของชาติมายาวนานและนำเสนองานด้านวิชาการอันเป็นหลักวิชาที่เป็นความเห็นถูกแห่งสัมมาทิฏฐิเพื่อรักษาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นการให้การศึกษาต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นำไปสู่ความสำเร็จของการสร้างประชาธิปไตยและเป็นการนำเสนอหลักวิชาเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตชาติทั้งปวงต่อไป ด้วยเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กระผมได้แถลงโดยสรุปว่า หวังในพระมหากรุณาธิคุณที่จะพระราชทานให้พวกเราเพื่อยุติความขัดแย้งที่มีมานานและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองอย่างมหาศาล พระอาญามิพ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าขอรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้เหนือหัว หากสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพวกเราในวันนี้ คือขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมให้กับพี่น้องคนไทยให้กับพวกเราด้วย ผมคิดว่าถ้าไม่มีพระมหากรุณาธิคุณก็ไม่แน่ใจต่อการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นภายในวันสองวันข้างหน้านี้ และจะเป็นตราบาปที่คนไทยไม่ต้องการเห็น ที่ตัดสินใจมาทำงานทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยเพราะมีภารกิจที่ต้องพิสูจน์ว่าพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อสีนี้และคนที่เกี่ยวข้องมีความจงรักภักดีหรือไม่ วันนี้ก็ได้พิสูจน์ด้วยสายเลือดทหารรักษาพระองค์ จึงขอประกาศว่าบุคคลทุกคนที่กล่าวมาข้างต้นมีความจงรักภักดีอย่างที่สุด สิ่งที่หวังคือให้สังคมไทยเกิดสันติสุขและปัญหาได้รับการแก้ไข จะยืนหยัดทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน โดยเฉพาะการสถาปนาการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐให้สถิตสถาพรต่อไปให้จงได้ และนี่คือคำกล่าวของพลเอกชวลิต นอกจากนี้สสชวลิตคนสนิทของพลเอกชวลิตยังได้เคยถ่ายทอดคำปรารภของพลเอกชวลิตด้วยว่า พลเอกชวลิตเคยบอกว่าชีวิตการทำงานของท่านยึดแนวทางสันติวิธีและแนวทางประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมาตลอดและจะยึดต่อไปตลอดชีวิต นโยบาย หกสิบหกทับสองสาม ของท่านนั้นเพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศและปกป้องสถาบัน และท่านยังบอกด้วยว่าการเมืองขณะนี้ไม่มีการคำนึงถึงคุณธรรมใดๆทั้งที่ส่วนตัวท่านเมตตาคนไทยโดยตลอดและก็คงจะเป็นดังที่นายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยระบุว่าการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการใส่ร้ายทางการเมืองที่น่ารังเกียจเป็นอย่างมากเพราะพลเอกชวลิตเคยต่อสู้เพื่อราชบัลลังก์มาในอดีต ขณะที่คนกล่าวหากลับไม่ได้มีประวัติการต่อสู้เพื่อราชบัลลังก์แต่อย่างใด แสดงให้เห็นว่าเป็นการกล่าวหาเพื่อหวังผลทางการเมืองที่ไม่เป็นธรรมกับพลเอกชวลิต พันเอกอภิวรรณวิริยะชัยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าขอให้สังคมไทยมีสติพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ แต่สุดท้ายในเมื่อนายสุเทพบอกว่ายังไงก็จะต้องเชิญผู้ที่อยู่ในแผนผังทั้งหมดเข้าไปชี้แจงด้วยความมีสปิริตพลเอกชวลิตจึงได้แต่งตัวด้วยชุดทหารเต็มยศที่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้แต่งมาแล้ว ยี่สิบ ปีเพื่อเข้าพบนายสุเทพในฐานะผอ.สอช.แต่ก็ไม่ได้เข้าพบเพราะสอช.ไม่ให้คนอื่นเข้าไปด้วยจะให้เข้าแค่พลเอกชวลิตและพันเอกอภิวรรณซึ่งก็ไม่ได้ไปด้วย พลเอกชวลิตจึงได้ยื่นเอกสารที่นำมาพร้อมด้วยอัตชีวประวัติของตนเองถึงนายอภิสิทธิ์และยังหวังดีฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีผ่านสื่อมวลชนด้วยว่าอย่าให้ทหารฆ่าประชาชน รวมถึงฝากไปถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีเชื่อว่าทหารทุกคนต้องการให้บ้านเมืองอยู่รอดและเดินหน้าต่อไปได้ ด้วยตำแหน่งหลักฐานและเหตุการณ์ทั้งหมดจึงต้องตั้งคำถามว่าเอาเหตุผลอะไรมาตัดสินว่าพลเอกชวลิตจะล้มสถาบันเบื้องสูงหรือเพียงแค่พลเอกชวลิตได้ทำหนังสือเพื่อขอกราบบังคมทูลเข้าเฝ้าเพื่อถวายรายงานสถานการณ์บ้านเมือง ทั้งนี้พลเอกชวลิตก็ได้อธิบายไปหมดแล้วเหตุใดจึงไม่ยอมฟังกันบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาก็เคยมีเหตุการณ์ป้ายสีเรื่องการล้มล้างสถาบันเกิดขึ้นในสมัยของนายปรีดีพนมยงค์อดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐบุรุษซึ่งก็ได้ผลมาแล้ว ดังนั้นการที่พลเอกชวลิตอยากให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขก็เลยจะทำแบบนั้นกันบ้างวันนี้สอช.คิดว่าทำถูกต้องแล้วหรือ เห็นได้ชัดการกระทำของรัฐบาลเป็นการขยายความแตกแยกให้ร้าวลึก รัฐบาลนั่นแหละขยายประเด็นเสียเองเพราะหากดูกลุ่มบุคคลที่รัฐบาลกล่าวหาทั้งหมดนั้นเป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองกับรัฐบาลทั้งสิ้นต้องตั้งคำถามอีกว่าในสถานการณ์เช่นนี้รัฐบาลกลั่นแกล้งทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมืองหรือไม่ หากข้อมูลดังกล่าวเป็นเรื่องจริงทำไมรัฐบาลไม่ดำเนินการทางกฎหมายให้ชัดเจนตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ขอให้รัฐบาลและสอชตระหนักในการเปิดเผยข้อมูลใดๆเพราะมันจะส่งผลถึงบุคคลและสังคมโดยรวม ทั้งนี้พลเอกชวลิตนั้นนอกจากตำแหน่งทางการทหารแล้วพลเอกชวลิตยังได้รับความไว้วางใจให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสอง ของประเทศไทย ทั้งยังเคยเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมด้วย ทั้งยังเคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกวุฒิสภา ขณะดำรงตำแหน่งทางทหาร เป็นผู้ก่อตั้งและเป็นหัวหน้าพรรคความหวังใหม่ และเป็นอดีตสสหลายสมัย มีคะแนนเสียงหนาแน่นในจังหวัดนครพนม สื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปมักเรียกพลเอกชวลิตว่าบิ๊กจิ๋ว และในพื้นที่ภาคอีสานเรียกกันว่าพ่อใหญ่จิ๋ว นอกจากนี้แล้วยังมีอีกฉายาหนึ่งว่าจิ๋วหวานเจี๊ยบ จากการมีบุคลิกภาพพูดจานิ่มนวลอีกด้วย